'Cause we're survivors, we're making it work. Expecting the best when they hope for the worst.
สวัสดีเพื่อนๆชาว POP News ทุกคนค่ะ ใครเป็นขาแดนซ์ต้องรู้จักสุดยอดดีเจคนนี้อย่างแน่นอน กับ David Guetta ที่เชื่อว่าใครหลายคนต้องติดตามผลงานเพลงของเขา และอยากให้ผู้ชายคนนี้มาจัดคอนเสิร์ตที่เมืองไทยสักที แต่ตอนนี้ไม่ต้องรอนานอีกแล้ว เพราะ Retox Session เขาภูมิใจนำเสนอ คอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่กับคอนเสิร์ต David Guetta Live in Bangkok สำหรับ David Guetta ใครที่ชื่นชอบเพลงตื๊อทั่วโลกย่อมต้องรู้จักดีเจชาวฝรั่งเศสคนนี้เป็นอย่างดี เพราะเขาคือเจ้าของเพลงฮิตหลากหลายบทเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลง One Love หรือเพลงที่ร่วม featuring กับศิลปินระดับแนวหน้าของโลกอย่าง Rihanna LMFAO หรือ Akon ซึ่งอัลบั้มล่าสุดของเขา Nothing But the Beat ก็เต็มไปด้วยเพลงฮิตมากมายอาทิ Without You และ Turn Me On
I'm so young to die. Come on and turn me on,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  turn me on. Make me come alive. Come on and turn me on.
ผลงานและ Performance การันตีความมันขนาดนี้ Retox Session Promoter ดนตรีเฮาส์ระดับแนวหน้าของเมืองไทย ก็ภูมิใจนำเสนอคอนเสิร์ตครั้งแรกในเมืองไทยของสุดยอดดีเจ David Guetta ฉะนั้นอย่าพลาดกับความสนุกครั้งยิ่งใหญ่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 พฤษภาคมที่ไบเทคบางนา และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่ www.retoxsession.com หรือ facebook.com/retoxsession
Audio Jungle.